ลมพัดตึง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 กัมพู
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับดิฉัน เมแกนฟ็อกสวยแซ่บเบียงเซเรียกแม่ กับรายการพาเพลิน
ไก่จ๋อ
วันนี้ดิฉันจะพามาพบกับสำนวนไทยที่ว่า ก้างขวางคอ เชิญรับชมสถานการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ
เราชอบกันเหมือนฝันนั้นเป็นบุพเพหันเหตลก ส่วนพ่อเนื้อเย็นชอบกินแกงจืด ดูดูไปคงคบกันยืด เห็นกันเราก็คิดถึงกัน แสนสุขสันต์เบิกบาน
ใช่อย่างนี้แฟรงค์ลำพาร์ด มาแล้วซัดไปแล้วครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับสถานการณ์ตัวอย่างกับสำนวนไทยที่ว่า ก้างขวางคอ เป้าหมายของมันก็คือ การขัดผลประโยชน์ผู้อื่นทำให้ผู้อื่นนั้นเสียประโยชน์ หรือเรียกง่าย ๆว่า สำหรับวันนี้ดิฉันเมแกนฟ็อกสวยแซ่บเบียงเซ่เรียกแม่ กับรายการไก่จ๋าพาเพลินต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพุธเวลา1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลมพัดตึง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